เก็บเอาเลยจ้า พวงใหญ่ๆเลยจ้ะ เอาเห็นไหม
<laughs> Every time we manage to yap yap. There is no way to not. Comment ça va?
Ça va bien et tout?
On va où là? On va où?
Où?
Où on va?
Où?
Où nous allons?
ดำกัน
Bien.
Ça va pour toi?
Ça va.
ดำกัน
Ça va.
ไปค่ะ ไปดำกันค่ะกับโจเซฟนะคะ โจเซฟกับ โอ้ยอพุย burning แล้ว Watu right? Watu?
Voiture, voiture.
Watu. C'est quoi?
On a,
C'est quoi?
we have, on a
Ok. On a c'est tout.
une
Ul Watu.
voiture, voilà.
Ul Watu. ไปซื่อๆเนี่ยแหละจักอยู่เฮือนก็จักสิเห็นหยังมันจะสิลับ ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วกัน กลับมาแล้วอาจจะปั่น juice pour toi juice céleri pour toi.
Jus de céleri?
เอ
Quand?
Ce soir.
Ce soir?
Oui.
<laughs> Jus de céleri. Oh my God.
Kiwi aussi pomme.
Six pommes avec ça.
Oui. ดีแต่ว่าฝนหยุดตกนะคะ C'est parti. À gauche, à gauche, à droite. ไป มาเก็บสาหร่ายเอาไปยำ มื้ออื่นอะอยากยำสาหร่ายกินนะคะ มีปลาแซลมอน ก็เลยมาเก็บสาหร่ายหน้าคือแดงต้องลองใช่ไหมคะ
Allez, va.
ไป แก้มนางนางนั้นแกงกว่าใคร ถ้ามีผักชีก็เอาผักชีด้วยนะ เบิดแต่แนวกินพี่น้องไอเห็นหมดเลยผักคุณกินได้หมดเลยเดี๋ยวนี้แต่ Attention นะ มาทางนี้ Ça va มาค่ะ Kayak เนาะ C'est quoi? Kayak เนาะ
Non, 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 non.
Non.
Annexe.
ฮะ
Ça, c'est des annexes.
Annexe, c'est pas kayak.
Non, non, kayak, il est long, and thin,
อ๋อพี่น้อง โอ้เยอะมากเลยอ่ะ ใหญ่ด้วยนะ ได้ออกข้างนอกแล้วก็มีความสุขซะเหลือเกิน นะ KPP เราจะวิ่งออกกำลังกายกันเราจะไปเก็บอันนี้นะ สาหร่าย บริเซ็ตบ่อนี่ฮะจะเป็นมัวแต่ มีแล้ว สิคะทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้แค่นี้นะทุกคนนะ อันนี้คือน้ำยังลงอยู่นะ ปกติเนี่ยน้ำมันจะขึ้นถึงนี่เลยนะทุกคน มาถึงโอ้ยมีอยู่ ไหนล่ะ ยังไม่ได้ขูดหอยแครงเลยทุกคน หลายวันแล้วนะเนี่ย หลายเดือนหลายอาทิตย์ นี่ สาหร่ายอันนี้กินได้นะคะทุกคน นี่จ้ะ แรกๆไอก็ไม่รู้เนาะ แล้วทีนี้ไอเห็นไอติดตาม คนเกาหลีว่าซั่นคนฝรั่งเศสคนหนึ่ง คนอยู่ ในเขตแถวๆนี้นะจ๊ะคนเก็บแล้วคนเอาไปสาหร่ายพวงองุ่นว่าพวงองุ่นดอก
ยำ
สาหร่ายอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าอร่อย ผู้เฒ่าผู้หนึ่งอยู่ฝรั่งเศสแล้วเฮ็ด TikTok แล้วเรากินแล้วไอก็เลยมาเก็บ รอบก่อนมาเก็บแล้วก็ เอาไปยำเอาไปตำแซ่บ นี่จ้ะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้ เราเอาพอกินนะคะ เพราะว่า มันก็จะอยู่แบบนี้แหละ พวงใหญ่ๆเลยจ้ะเนี่ย มันมีไม่ได้เยอะนะคะทุกคนไว้บอกเนี่ยไอ้ก็เก็บไว้ เวลาไออยากกินไอ้ก็มาเอา เพราะว่าเราเอาไปก็ไม่มีตรงไว้ ตู้เย็นเราไม่ได้เยอะมากค่ะ เอาแต่อันใหญ่ๆ แค่นี้นะคะ แล้วไอ้จะพาทุกคนมาเดินดูฝั่งนี้ มันก็มีแค่สาหร่ายที่ เป็นแบบนี้ ซึ่งมัน ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่มันก็จะแข็งกว่าตัวอันนี้ อาจจะเป็นตัวอ่อนมันเนาะ เห็นไหม กรุบกรับกรุบกรับเลยแหละ อร่อย นี่ พอแล้วจ้ะ เห็นบ่ อันนี้ก็กินได้นะ เห็นไหม เดี๋ยวไอจะกินให้ดูนะเนี่ย โอ้ raining เหรอ กรุบกรับมาก พอมันโตมามันก็เป็นสาหร่ายอันนี้ หรือว่าคนละชนิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต้องถามผู้รู้ นี่เห็นไหม ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่เยอะ น้ำช่วงนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยลงเยอะ ต้องขูดหอยแครงมันอยู่ตรงเรือลำโน้น เห็นไหม สีฟ้าฟ้า ซึ่งมันต้องไกลมากนะคะ ไอเดินมาแล้วไอเห็นหอยตลับ ไม่รู้ว่าตายหรือยังนะเนี่ย เนี่ย ทุกคนว่าตายยัง ไอว่ายังนะ ยังจริงๆด้วย แลบลิ้นพร้อม นี่ตายยังตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ตายแล้ว กี้นี้ได้หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมคะ คิดว่าตัวนี้คงจะสดนะ สดจริงด้วย เห็นไหม ทุกคนจ้า เฮ้ย สดเหรอ สดอะไรล่ะ มันหลุดมาอย่างนี้ ตอนนี้มันสดอยู่นะ แต่ยังไงมันก็ตาย เพราะว่ามันไม่มีก้อนหินหรืออะไรเกาะมันนะคะ ทางที่ดีเราต้องเอามันนะคะ เนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ย ต้องเอาน้อง น้อง อุตส่าห์ ทุกคนเห็นไหม จริงๆฝั่งโน้นเยอะนะ ถ้าไม่มีตรงเกาะเราไม่เอา เกาะอย่างนี้เราเอา เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เน่า อย่างเงี้ย เก็บเอาเลยจ้า ขอพัดขึ้นมา นี่ พัดมาแล้วก็เอา อย่างนี้ไม่เน่า จ้า
All day.
นี่จ้ะ หอยแครงบ่ได้เก็บนานอีหลีพี่น้อง น้ำสาดผลึกแท้ ทะเลโกรธอะไรฉัน เก็บเอาบัด โอ้ย โอ้ย อันนี้เน่าหมด น้ำเห็นไหม นิดหน่อยๆนะ เมื่อกี้นี่ไอก็อัดได้หลายคลิปหลายนะ เพราะว่าเราให้แกช่วยจับ โอ้ยพี่น้อง อันนี้ธรรมชาตินะเนี่ย สีน้ำเงิน นี่ไง มาเลยจ้า มาเก็บหอยนำกัน โอ้ย หอยนี่เต็มเลย แล้วก็ต้องเปิดดูจ้ะ ไม่เปิดก็ไม่เห็นเนาะ มาจากธรรมชาติก็อร่อยอีกแบบ อร่อยแบบแก่นๆนะ เห็นบ่นี่ ป้อมๆ เอาบ่ มันมีหอยธรรมชาติ หอยหลุดมาจากฟาร์มด้วยนี่ สีเขียว โอ้ย เอาสิเก็บเล่นๆก็ได้พอกินคือเก่า ไอ้ว่าสิพอเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะว่ากันอีกเทื่อนึงพู้นแล้ว ไอ้ก็ว่าแบบนี้ตลอดเนาะ ไปค่ะ พอแล้วนะคะ แต่ว่าไอจะเดินไปตรงนั้น เผื่อมีอะไรให้หา แต่ว่าทุกคน ปีนี้ไอไม่ค่อยได้เก็บหอยเลยเนาะ เพราะว่าพิษเก็บปูนะไหม ปูอ่ะไม่ค่อยจะมีเลยนะปีนี้นะ เบิ่งหอยจูบพี่น้อง โซ่ขึ้นห้างแล้วแพง ซื้อหอยบ่อิ่ม เนื้อมันหน่อย 6 โมงน้ำเพิ่งลง วันนี้ไม่ได้ดูแบบว่าเลเวลของน้ำนะ มาแบบเดินเล่นนะทุกคนจ้ะ ก็เลยไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว ค่ำแล้ว ไปเจอกันที่บ้านนะ กลับบ้านก่อนนะคะ เหลือแต่เราจริงๆด้วย บ๊ายบายค่ะ